สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ ที่นี่ ระเบียงแคคตัสนะคะ ของจีจี้ระเบียงแคคตัสนะคะ วันนี้เราจะพากันมาอัปเดตต้นไม้บนระเบียงนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ จากเดิมที่เราเคยตั้งไว้ทิศตะวันตกนะคะ ตอนนี้ก็ย้ายฝั่งมาไว้ฝั่งทิศตะวันออกนะคะ ซึ่งรู้สึกว่า จะดีกว่าแล้วก็ โตเร็วนะคะ ต้นไม้ก็แข็งแรงกว่านะคะ เพราะจากทิศตะวันตกที่เราเคยตั้งตอนบ่ายเนาะจะรับแดดที่ร้อนมากนะคะ ตอนนี้ก็จะมารับแดดตอนเช้าบนระเบียงนะคะ จนสายๆ แล้วก็ตอนกลางวันเที่ยงๆแดดก็จะลบลงไปนะคะ แล้วก็จะมาเจออีกทีนึงก็คือต้นบ่ายแก่ๆนะคะ บ่ายสามบ่ายสี่ถึงจะโดนต้นไม้นะคะ อันนี้คือต้นไม้ที่เราย้ายฝั่งมานะคะ แล้วก็ นะคะ นี่คือต้นไม้ที่เรา เพาะเมล็ดนะคะ จากต้นแม่ต้นเดิมนะคะ แล้วก็เป็นต้นลูกนะคะ อันนี้อยู่ประมาณ สองสาม ปีแล้วนะคะ ที่เราเพาะมา แล้วก็อันนี้คือต้นไม้ใหม่ๆนะคะ อันนี้ก็คือต้น อิชินอฟนะคะ ที่เราเพาะเมล็ดขึ้นมานะ นี่คือแอตโตนะคะ ก็จะมีไม้ใหม่ๆบ้างนะคะ แต่ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ ต้นจะสวย แข็งแรงนะคะ แล้วก็สีจะสวยกว่าตอนอยู่ฝั่งตะวันตกที่โดนแดดจัดๆนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ จากเดิมที่เดิมคือจัดไว้ตรงกลางนะคะ ก็เอามาไว้ตรงริมฝั่งตะวันออกนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นหางกระรอกและหางกระรอกคีดนะคะ หางลิงนะคะ มีทั้งแบบตั้งแล้วก็ แบบเลื้อยนะคะ ถังทองก็โตอ้วนแล้วนะคะ ส่วนตรงชั้นนี้นะคะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นไม้ที่เราเพาะเมล็ดขึ้นมานะคะ แล้วก็ เอามาปลูกขยายขยายไว้นะคะ ยังไม่ค่อยมีเวลาเปลี่ยนใส่กระถางก็จับรวมๆกันไว้นะคะ ก็ปล่อยไป นะโต เองตามอัตภาพนะคะ ก็ยัง ปล่อยให้โตแน่นกันมีหลายต้นอยู่นะคะ หลายกระถางนะ เดี๋ยวมีเวลาว่างๆเมื่อไหร่แล้วก็ค่อยจะแยกกระถางนะคะ ส่วนข้างบนนี้นะคะ ทิศใต้ก็จะเป็นพวกแมมนะคะ แล้วก็ชินอฟที่ต้นต้นใหญ่กระถางใหญ่หน่อยนะคะ พวกที่ไม่ค่อยชอบน้ำนะคะ ก็จะเอาไว้ตรงที่ฝนสาดไม่ค่อยถึงนะคะ จะโดนฝนน้อยนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นไงคะ สวยงามน่ารักเนาะนี่แมมคริสนะคะ ปีนี้ต้นไม้ออกดอกดีมากเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาเรื่อยๆเนี่ย ดอกไม่เคยหยุดเลยนะคะ สลับกันออกมานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ปีนี้นะคะ สับปะรดนี่ก็ออกหลายรอบแล้วนะคะ ตอนนี้นะ ไม่ใช่สับปะรดนะคะ มะเฟืองขอโทษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมมนกฮูกนะคะ จากเดิมที่มีหัวเดียวก็แบ่งหัวมาหลายหัวแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังแบ่งเพิ่มนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งตอนตกที่เป็นเดิมตั้งกระถางชุดใหญ่ๆนะคะ ก็จะเอากระถางที่แบบว่าไม้รวมๆกันแล้วก็ทนน้ำหน่อยนะคะ อย่างอันนี้จะเป็นพวกลูกไม้ต่างๆที่ยังไม่ได้แยกเลยนะคะ ไม่มีเวลาแยกเลยน่าสงสารน้องนะ อืม อันนี้อันนี้ดอกน้องแมมนะคะ ช่วงนี้ก็ออกดอกบ่อยนะคะ ดอกเยอะเลย อันนี้จะเป็นดอกไม้ที่บานวันนี้นะคะ ที่ติดฝักอยู่ก็มีนะคะ หลายต้นอยู่นะคะ ที่ติดฝัก ค่ะ จีจี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามและรับชมนะคะ วันนี้ก็จะลาไปด้วยดอกสีชมพูหวานแหววนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ จากบีบี้จีจี้ระเบียงแคคตัสนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่รับชมติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ